กรณีของ IVL คุณสุภชัยฮะคือจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ย
ครับ
IVL อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักในเรื่องนี้นะแต่มันต้องเท้าความเพราะเราเองก็เคยนำเสนอประเด็นนี้ไปกรณีที่
อ่าฮะ
IVL นั้นเตรียมจะ take over กิจการ
ครับ
ของ Polyplex ก็คือตัว PTL
อ่าใช่ครับ
นะฮะ ก็หลังจากนำเสนอข่าวไปก็มีข่าวข้อมูลข่าวสารเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติม
อือหือ
ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคือมันเป็นช่วงของการยื่นเสนอราคา
อืมอืมอืมใช่ใช่
และ IVL เนี่ยกำลังคลุกวงใน
ครับ
กำลังขับเคี่ยวอยู่กับอีกหนึ่งกองทุน
อือหือ อ่าอ่าใช่
ในการเข้าซื้อ PTL
ครับ
แล้วก็มีข่าวตามมาในภายหลังอีกว่า
อือหือ
IVL เนี่ยอาจจะพลาดพลั้งเสียที นะฮะเนื่องจากว่ายื่นเสนอราคาที่ต่ำกว่ากองทุน
อืม อ่าครับ
นะฮะแล้วก็จนมาล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้
ครับ
ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ
ว่าในแง่ของผู้ที่จะเข้ามารวบหุ้น
อือหือ
สัดส่วน 24.3% ก็เป็นกองทุนใหญ่จากตะวันออกกลาง
ครับ อ่าใช่นะครับก็ กลุ่มทุนกลุ่มกองทุนตัวนี้เขามาในนามของที่ชื่อว่า AGP HoldCo Limited นะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะมีเขาเรียกว่ามีสถานที่ตั้งนะครับอยู่ที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะ อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม ทุนใหญ่นะครับสำหรับในส่วนที่เข้ามาตรงนี้แหละครับแล้วก็ลักษณะของธุรกิจเขาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็น holding company ครับคุณหมอฮะเขาจะมีการลงทุนไปทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็ Southeast Asia เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเขานะฮะที่เป็นลงทุนในไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกเนี่ยฮะเส้นใยโพลีเตอร์ต่างๆแล้วก็สินค้าต่างๆดูแล้วหลากหลายนะที่เขาลงทุนตรงนี้เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับว่าก็ถือว่าโอเคแหละถ้าดูในแง่ของกลุ่มทุนตัวนี้ถ้าเทียบกับ
ครับ
IVL ถือว่าใหญ่กว่า IVL อย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับนะฮะ
โอเคก็ชัดเจนแล้วฮะอย่าง AGP HoldCo
ครับ อือหือ
ผมเนี่ยเรียกบริษัทในลักษณะนี้ว่าเป็นกองทุน
อ่าครับ
เนื่องด้วยว่าเขาเป็นลักษณะของการลงทุนอย่างเดียว
อือหือ
นะฮะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
ครับ อ่า
หรือผนึกเข้าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์หรือที่เรียกกันว่า strategic partner
ครับ
นะฮะ แล้วก็ดูเหมือนข้อมูลข่าวสารตามที่เราได้นำเสนอนั้นก็มีความสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ
ล่าสุดนี้ในแง่ของราคาสักหน่อยเป็นยังไงคุณสุภชัยครับ
ครับราคาที่ซื้อขายกันเนี่ยเขาไม่ระบุนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรามีเคยมีรายงานไปเมื่อประมาณสัก มกรากุมภาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ ตอนนั้นนะฮะมีข้อมูลว่า IVL เนี่ยเสนอไป 24 บาทนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันกองทุนในต่างประเทศเนี่ยเสนอไปที่ 28 บาทอันนี้ตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็กองทุนต่างประเทศเสนอ 28 IVL เสนอ 24
อ่านะครับอืม
ใช่ไหมแต่ก็เอาเข้าจริงมาจนถึงนาทีนี้เนี่ยผมว่าราคามันน่าจะต่ำกว่านั้น
ครับ น่าจะต่ำกว่า
แต่ว่าไอ้ข้อมูลเก่าตรงนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงสาเหตุว่าทำไม IVL
อืม
ถึงไม่ ไม่ได้รับเลือก
อ่าฮะ
ในการยื่นเสนอราคาครั้งนี้ไป
อืม
การขายออกมาเนี่ยก็เป็นการขายของทาง Polyplex Corporation
ครับ
นะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อืม
ของทาง PTL
อ่าใช่
แล้วเราเองก็เคยพูดถึงประเด็นนี้ว่าถ้า เป็น IVL เข้ามาซื้อ
อืม
มันน่าจะดีกับตัวของ PTL มากกว่า
มันสามารถที่จะต่อยอด synergy กันได้ชัดเจนกว่า
เพราะ IVL เนี่ย
ครับ อือฮึ
เป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้า
เป็นนักธุรกิจไม่ใช่กองทุน
อ่า ไม่ใช่กองทุนไม่ใช่กองทุนอ่า
ฉะนั้นพ่อค้าหรือว่านักธุรกิจเมื่อเข้ามาร่วมถือหุ้นในสัดส่วนขนาดนี้แน่นอนฮะ
อืม อือฮึ
เขาก็ต้องมีเข้ามามีส่วนร่วมในการ
ครับ
กำหนดนโยบาย
อืมอืม
ในส่วนของการบริหารด้วยมันก็จะเกิด
อ่าใช่
synergy ขึ้น
อ่า
ทางธุรกิจ
อ่า ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นกรณี ของ กองทุน
ครับ
เข้ามาซื้อ
อือฮึ
มันก็แค่เข้ามาซื้อแล้วก็ถือเอาไว้
อ่าอ่าอ่าในแง่ของการสร้างมูลค่าในตัวของธุรกิจมันไม่มีเกิดขึ้นนะฮะครับ
นะฮะก็แต่อย่างว่าครับคือคนขายก็คือ Polyplex Corporation
อืม ครับ อ่า อ่า
เขาก็คง
<laughs>
ไม่ได้ต้องการที่จะ
อือฮึ
สร้างมูลค่าเพิ่ม
อือฮึ
หรือขยายการเติบโตอะไรของ PTL นะฮะก็เลือกที่จะ
ครับ อือฮึ
รับ offer ที่มันสูงกว่า
อืมเออเออเออ
ก็เอา offer จากฝั่งของกองทุนแล้วก็ได้ exit ไป
ครับ
24% กว่าๆนะฮะ
อืมอืม
แล้วราคาหุ้น Polyplex เองก็ถือว่าสะท้อน
ครับ
ภาพ ของความไม่เรียกว่า ภาพของการที่
ฮะ
อาจจะไม่มีพัฒนาการใดๆเกิดขึ้นจากการขาย
อืม
หุ้นบางส่วนออกไปในครั้งนี้ของทาง
อ่า
PTL
อ่าอ่าอ่าใช่และอีกส่วนหนึ่งผมว่าน่าจับตาต่อนะเพราะก่อนอันนี้คงจำไม่ได้คุณวาที่เรารายงานไปคือเขาจะขายทั้งหมดนะ
ครับ
ก็คือประมาณสัก 50%ที่กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ตัวนี้ถืออยู่ และเป็นที่มาตอนนั้นที่ว่าเอ๊ะ ถึงเป็นการพาดหัวว่า IVL จะ take over เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาล็อตเนี้ยคือขาย 24.7 อันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่เกิน
ครับ
25%ไง ถ้าเกิน 25 มันต้องทำ tender ถูกไหมฮะอันนี้เอาไปก้อนหนึ่งก่อนไหมหรือจะมีขายอีกหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
แต่ถ้าขายอีก
อือหือ
หลังจากนี้มันก็ต้องมีการทำ tender offer แล้วแหละ
อ่าใช่ใช่
นอกเสียจากว่ากองทุนที่ว่านี้อาจจะมีการทำ
ครับ
structure แล้วก็เอา
อืม
นิติบุคคลอื่นมาซื้อ
อ่าอ่าอ่า
นั่นก็ไม่แน่แต่ก็ต้องจับตาดูแต่เอาว่าราคาหุ้นในปัจจุบันของ
อ่านั่นก็ไม่แน่
PTL เนี่ย
อือหือ
มันสะท้อนแล้วแหละว่าตลาดเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีพัฒนาการใดๆเกิดขึ้น
อืม อ่า
จากการทำธุรกรรมซื้อขายหุ้นในครั้งนี้เพราะราคาในปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง
อ่า เออใช่
แล้วก็เมื่อวานที่มีความชัดเจนนะฮะว่าเป็นใครที่เข้ามาซื้อก็ราคาลงหนักไปกว่าเดิมอีก
ครับ อือหือ เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มันต่างกันนะ
เออ
ถ้าเป็น IVL มาซื้อนี่ผมว่าราคาวิ่งกระฉูดเลย
อ่าใช่เพราะว่ามันก็เห็นได้ชัดว่า เจ้าของเองเจ้าของเดิมนะ ขายไม่ต้องการสร้างมูลค่าไงขายเพื่อ
ก็อยากจะขายให้ได้ในราคาที่สูงกว่าเท่านั้นเอง
ได้ราคาที่สูงทั้งนั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็การเข้ามามันไม่มีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับ